ไปบายคุณมัดหน่อย เอออุตส่าห์วิ่งมา บ๊ายบายหน่อยค่ะบ๊ายบายหน่อย บ๊ายบายนะคะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย ปวีนะบ๊ายบาย บ๊ายบาย อ้าว บ๊ายบายพูดหน่อยเดินเดินเดินอ่ะไปอย่างนี้ อ่ะทำไมไม่เป็นแถวอ่ะมาเป็นแถวดิ ทำไมไม่เป็นแถวอ่ะ ทำไมไม่เป็นแถวอ่ะ เดินที่เดินวิ่งทำไมเนี่ยเดินเดิน บ๊ายบายพูดหน่อย อ้าวทำไมไม่เป็นแถวอ่ะ เออบ๊ายบายหน่อยค่ะ บ๊ายบายหน่อยค่ะคนสวย บ๊ายบาย อ้าวทำไมไม่เป็นแถวอ่ะ ทำไมไม่เป็นแถวอ่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย แต่สวัสดีค่ะ บ๊ายบายดิ เออทำไมไม่เป็นแถวอ่ะ นาสวัสดีค่ะ แล้วทำไมใส่หมวก เองค่ะบ๊ายบาย เชิญค่ะ คุณทีมบ๊ายบาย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 ให้หนูหน่อยประหยัดบ๊ายบายเด็กๆ มาครบหรือยัง
ครบแล้วฮะ
ตรงที่ว้าชน หมดแล้วใช่ไหมลูก เอาพี่โพงหันหน้ามาหน่อยหันหน้ามาหน่อยยิ้มหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสา ม โอเค เอาอีกเหรออ่ะหนึ่งสองสาม
โทรศัพท์พวกเราเก็บไปก่อนนะคะ แล้วก็ หันหน้า มาข้างหน้านี้เพื่อที่จะฟังนะลูก
โอเค